เป็นดังดอกไม้ กลิ่นหอมยั่วใจ คอยล่อแมลงตัวใด บินหลงเข้าไปไม่อาจทน ก่อนนอนคืนนี้ ตั้งใจใฝ่ ปอง ออกไปยืนมองฟ้าแล้วพูดจากับสายลมบอกเธอให้ที ว่าฉันคนนี้สุดจะคลั่งไคล้ ฝากบอกไป เพื่อว่าเธอจะรับรู้ ฝากบอกไป เพื่อว่าเธอจะรับรัก ฝากบอกไป เพื่อว่าเธอจะรักฉัน No จบลงไปนะคะสำหรับ เพลงฉันเป็นแมลงนะคะ ฝากบอกทุกคน <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอมาเลยนะคะทุกคน เพราะจังเพราะอยากมีเธอ <laughs> ยิ่งโตยิ่งสวยขอบคุณค่ะ ขอเพลงกอดน้องสักสองนาที <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง สวยมากขอบคุณค่ะฟังทุกเพลงที่เบลร้องขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะใจเย็นๆนะคะ สักวันหนึ่งให้พี่หน่อยค่ะ ลงรัก ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ดวงใจพร่ำเพ้อละเมอถึงเธอทุกคืนหลับฝัน เสียงสวรรค์ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงอ้ายทำใจ เพลง เพลงใครคะ เดี๋ยวหนูไปหัดร้องให้ฟังนะคะ <laughs> ขอเพลงไม่นานก็ชิน แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บช้ำอย่าให้มันกัดกินเราสิ ถ้ามันกัดกินเรามันก็จะอิ่มเราไง <laughs> เนื้อคู่ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่ อยากสิขอเจ้ามาเป็นคู่ครอง อยากสิขอเจ้ามาสูนคิงน้องลา เพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เฮาสองครองคู่กันแนบแน่น เฮาสองคนจะควงแขนกันไป ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ ให้เป็นปู่ย่าตายาย จะดูแลกันเรื่อยไป เพราะเฮาสองคนเป็นเนื้อคู่กัน อีกฝั่งของพระจันทร์ ขอร้องเพลงโดนไปค่ะ เสียงสวรรค์ขอบคุณค่ะทุกคน มวนมวน ขอบคุณค่ะอาจารย์ ใช่อาจารย์ไหมคะ หรือว่า หนูเบิ่งถูกบ่ โอ้บ่แม่น โอ้แม่น แม่นบ่ ใช่อาจารย์ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ดวงเดือน แม่น <laughs> สวัสดีนะคะ อาจารย์ โรคซึมเศร้า สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงได้แค่มอง สองนาทีก็มีแฮน <laughs> เพลงนี้แหละเป็นเพลงที่หนูร้องเนี่ย แบบแล้วทีนี้มันก็ยิ้มเองนะทุกคน หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาร้องแล้วมันเขินเอง หนูไม่ได้เขินใครเลยนะ แต่ว่าหนูแบบว่ายิ้มเองอะ มันเป็นเพราะอะไร